สีแดงเปิดมาทางนี้
ใช่ครับ คันสีแดงจะเปิดเบาะได้ แต่คันสีเขียวเปิดได้ไหม
ได้
ไม่ได้ สีเขียวมันไม่มีที่เปิด ว่าวสีขาวไปไหนว่าวสีขาว ปันเห็นว่าวสีขาวไหม ว่าวกับนกอะไรใหญ่กว่ากันน่ะ นกบินไปนู่นแล้ว บรรยากาศตอนเย็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปทำงานนะครับ ก็มาปั่นมาขี่รถเล่นกันอยู่แถวบ้าน จริงๆบ้านผมอยู่นู่นนะครับ อยู่เลยหลังสีฟ้าไปนู่นนะครับ ตอนนี้บรรยากาศแถวบ้าน ก็เก็บเกี่ยวนะครับ แต่ว่าแถวนี้เขาไม่ได้เอารถเกี่ยวข้าวนะครับ จะเป็นการใช้มือเกี่ยวมากกว่า ไหนเด็กน้อย เด็กน้อยอ้วนเขาทำอะไรกัน
ทำไมมาอีกอ่ะมาทำไมดูว่า
ไหน ใครนะ
กัน
มาดูว่าวไง ดูว่าวสีขาวไปไหนไม่รู้ เห็นแต่สีอะไรนะ สีน้ำตาล
ต้องการสองทีอะไร
กับสีน้ำตาลมีสองอัน ตัวไหนมีสองหาง ตัวไหน ตัวใหญ่ไหม มันจะลงมาไหม ลงมาไหม เพราะว่ามันไม่ลงนะ มันมีลมแรง ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ แล้วก็มีลมแรง แถวบ้านก็จะมีการเล่นว่าว นี่ เห็นไหมปัน ดูฉากด้านหลังว่าวสองอันนี้นะครับ เมฆสีออกครึ้มดำ เหมือนฝนกำลังจะตก แต่ไม่น่าจะตก ต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาว เด็กน้อยเขาทำอะไรปัน ทำไมเด็กน้อยเขานั่งลง เห็นไหม นู่นน่ะ เห็นไหมนู่น เด็กน้อยยกมือสองคน เห็นไหม เด็กน้อยยกนิ้วให้ ปันยกนิ้วให้เด็กน้อยสิ เขายกนิ้วยังไง ยกสองนิ้วไหม เดี๋ยวยกแบบนี้ น่ะ เด็กน้อยเขายกแบบนี้ เห็นไหม
อีกน้อยไปไหนแล้ว
นั่นไงเด็กน้อยอ้วน
อีกน้อยอีกอันหนึ่งหาย
เด็กน้อยเสื้อสีฟ้าใช่ไหม เสื้อสีฟ้าไม่เห็นแล้ว เสียง
อ้าวทำไมอันนี้ทำไมเป็นแบบนั้น
เป็นท่อไอเสีย ท่อไอเสียมันสูง คันสีแดงมีท่อไอเสียไหม อยู่ข้างล่าง
ไม่มี
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม เดินไปดูไหม เด็กน้อยทำอะไรกัน
ก็
ผมว่ามัน
โอ้น่า
ไม่น่ามี
ได้อยู่
รถเกี่ยวข้าวมาแถวนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้เป็นเขตเมือง ทำให้คนที่ ทำนาแถวนี้ก็จะต้องใช้กำลังมือในการเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเสร็จก็ จะกองไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะเอาไป สีข้าว มีรถสีข้าวไหม ที่เราไปดูที่ร้านกาแฟ ใช่ไหม มีกี่ที่นั่งนะ 2ไหมครับ เห็นไหม เห็นรถเกี่ยวข้าวไหม ไม่เห็นใช่ไหม
เห็น
เห็น เด็กน้อยอ้วนนะ เห็นไหม มาแล้ว เห็นไหม
เด็กน้อยไปไหน
เด็กน้อยเขาเข้าบ้าน นั่นไงเด็กน้อยอีกคนนึงมาแล้ว ใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
ตาอะไรมา
ตาเด็กน้อยครับ ตาเด็กน้อย
พ่อเด็กน้อยไปไหน
เพราะเด็กน้อยทำกับข้าว ทำกับข้าวไง
นี่เหมือนตาติไหมเนี่ย
เหมือนครับ ตาติ กลับที่ไหนนะ กับยโสธรใช่ไหม ไปบ้าน ยายเหรอ บ้านยาย ไปดูเด็กน้อยใส่เสื้อสีเขียว
เด็กน้อยทำไมมีสองคน
เด็กน้อยเขามาดูว่าว
สองเลย
เด็กน้อยเขามาดูว่าวไปเดินพ่อพาไปดูว่าว ไปแล้ว เดินแล้ว เด็กน้อยมาแล้ว เห็นไหม เห็นว่าวสีขาวไหม ไม่เห็นหายไปไหนแล้ว
ไม่เห็นไปไหนอ้าว
เด็กน้อยมาทำอะไร เห็นไหม เห็นพี่เขามาเดินมาไหม ทางนี้ ทางนี้ นู่น เห็นไหม พี่เขาเดินมาเล่น
เล็บใหญ่
ครับ เห็นไหม พี่เขาเดินมาเล่นไหม ตอกหญ้า เด็กน้อยไปทำอะไรเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ยืน
ยืน เล่นเหรอ ว่าวลงมาแล้วเห็นไหม ลงยัง
ถอยถอย
ถอยถอยถอยเร็วถอยเร็ว ถอยเร็ว
จะลงแล้ว
จะลงแล้ว
จับได้ไหม
จับไม่ได้ครับ ถอยไปเดี๋ยวว่าจะชน ไป มาแล้วเด็กน้อย
จะว่าจะจุน
มาแล้ว
ทำไมไม่ไปทางนู้น
เขาไปเอาว่าวครับ เด็กน้อยมาว่าวแล้ว ลงไหม ว่าวลงไหมลงหมดแล้ว ว่าวลงหมดแล้ว พอลมแรงๆนะครับ
โอ้ สีแดงไปไหน
ก็ ประเพณีอย่างหนึ่งของคน ภาคอีสานก็คือแบบนี้ครับเล่นว่าว
ตา
ตาอะไรไม่รู้จักครับ มาเดินมาว่าวหายไปยัง หายไปแล้ว อย่าเดินถอยหลังเดี๋ยวมันตก เดี๋ยวมันตกครับ
ไม่รู้ว่าเป็นไง ถอย
ถอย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 
ตาไปไหนแล้ว
หายไปไหนแล้ว
ตา
เด็กน้อยมาอีกแล้ว เห็นไหมเขาเก็บว่าวแล้ว ตาอะไรมาเก็บว่าว เห็นไหม เห็นน้อยวิ่งมาแล้วทางนี้ครับ ทางนี้ทางนี้เห็นไหม ที่อะไร
พี่อะไรสองคน
พี่อะไรไม่รู้ ถามพี่ชื่ออะไรถามสิ เห็นไหมพี่เขามา ว้าย <laughs> เห็นไหมพี่เขาเล่นว่าว เห็นไหมพี่เขาเล่นว่าว มานี่มา <laughs> ว้าย
ใครถอยหลัง
ใครต่อยหลังว้ายเด็กน้อยเขาเล่นอะไรกัน ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เห็นไหมน้องเขาดูรูอะไร เห็นไหม ขี่รถต่อไหม ไปขี่รถไหมอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจะล้มขี่ต่อไหมหรือว่าจะดูว่าว
จะดูว่าก่อน
ว่าวเขาเก็บแล้วขึ้นแล้วไง ขึ้นแล้วตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ
สีเอกสีแดงมัน
เห็นไหมสีน้ำตาลไหม เห็นไหมพี่ๆเขามาเล่นด้วย
เฮ้ย
<laughs> ไปขี่รถต่อไหม
ขี่รถ
ไปขี่ไปทางนู้นกันไปดูหญ้ากัน ดูหญ้าแถวบ้านนะนู่นแถวนู้น เห็นไหม เห็นไหม พี่เขามาเล่นไหม ว้ายมันจะพังครับไม่เอาไม่เอามันจะพังไม่เอา ว้ายมาพาพ่อพาขึ้น มาเร็ว
ให้เธอพัง
มันจะพังครับ เดี๋ยว
โอ้มันเปื่อยแล้ว
ขอขี่รถก่อนนะครับ
เชือก
มาเอาขึ้นมา อึ๊บ ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวพ่ออุ้มอึ๊บ เหยียบตรงไหนจะได้ไม่โดนท่อ เหยียบตรงนี้ใช่ครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอพ่อก่อนจับตรงนี้ เอาเท้าวางตรงนี้ ฝั่งนี้เอาวางตรงไหนวางตรงนี้ โอเค เดิน